เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แฟนคลับรอมากค่ะ สำหรับ MV เพลงอ้อมแขนที่ไม่มีจริงของวงโตโน่ and the Dust พระเอกนางเอก MV ก็คือน้องก็อตและน้องริชชี่ค่ะ เมื่อมีแฟนคลับไปเม้นถามใน IG ว่า MV เพลงอ้อมแขนที่ไม่มีจริง เมื่อไหร่ถึงจะปล่อยคะ พี่โน่ตอบว่าน่าจะประมาณต้นเดือนหน้าครับ รอดูนะ พระเอกนางเอกน่ารักมากครับ ตัวแอดเองก็อยากจะชมความน่ารักของทั้งคู่ไวๆมากเลยค่ะ
มีเพียงคำว่ารักที่ล่องลอยไปแค่เสียงแค่ภาพไกลๆจะมีความหมายแค่ ไหน เมื่อใจของเธอไหวหวั่นแค่อ้อมแขนที่ไม่มีจริงโอบกอดเธอเพียงในฝันคงไม่อุ่นพอให้ฉัน ยังมีค่าในหัวใจแค่ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้น มันทำให้ฉันไม่เหลือใคร
เอาเป็นว่าประมาณต้นเดือนหน้าเราน่าจะได้ชมกันแล้วค่ะ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ